Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีครับสมิธภาสวิทย์ครับผม
เอออ่ะถามถึง feedback ก่อนโห on air ไปแล้วเนาะหลังจากแบบลออจันทร์นั่นนี่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ ใช้คำว่าดีใจครับดีใจแล้วก็เกินคาดด้วยแบบ คือพอเราเราเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเราเริ่มรู้จัก แอป X อะเราก็ <laughs> เออ X เขาเรียกว่า X ใช่ไหม X
ใช่ค่ะ
ก็เราก็เข้าไปดู feedback อะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเออคนชอบเยอะกว่าที่เรา คาดหวังไว้มากอะไรเงี้ยก็ ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับที่ติดตามแล้วก็เหมือนแบบบางบางกลุ่มที่เป็นแฟนคลับของละครขวัญฤทัยอะไรเงี้ยก็กลับมาย้อนดูลออจันทร์นะว่าแบบว่าว่าลออจันทร์เรื่องราวมันเป็นยังไงถึงมาขวัญฤทัยได้อะไรเงี้ยก็ก็ดีใจครับดีใจครับ
อยากรู้ตอนเรียนรู้ในการเล่นแอปเล่น X เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเล่นเล่นเอง
เป็นมือใหม่สุดๆเลยใช่ไหม
เพิ่งคือก็มีอยู่แล้วแต่ว่าก็มีไว้ แล้วก็ลบแอปทิ้งไป <laughs> แล้วก็เพิ่งโหลดกลับมา
เออ
โหลดโหลดลบลบเพราะว่าเล่นไม่เป็น
อืม
ก็เลยแต่แต่ช่วงรอจันนี่คืออื้อหือนั่งไถทั้งวันเพราะแบบเราเราอยากรู้ว่าคนดูคิดยังไงอะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าแบบ ถ้าพิมพ์อะไรพลาดๆหรือแบบบางทีผมรีรีอะไรพลาดๆไปต้องขออภัยด้วย
เออ
ครับ
อาจจะ retweet เออรีแบบว่าเยอะเกินไป repost เยอะเกินไป
ผมคือผมแบบผมเพิ่งรู้ว่าถ้าเรากดไลค์อะไรอ่ะมันจะมาขึ้นหน้า
อ่ะ คนอื่นด้วย
ของเราเออ
เออ
ผมกดพวกอาหารเยอะอ่ะผมก็เลยไปไปนั่งอะไรอะไรอะไรหมดเลย
เอาเหรอ
เออกลัวเขาแบบตกใจ
เออ อ่าเอออ่ะแต่ว่าสนุกไหมพอได้แบบไปลองแบบว่าอ่ะละคร
ครับ
on air ปุ๊บแล้วเราก็ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบได้ interact กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เปิดโลกครับเปิดโลกมากเหมือนเหมือนโอเคแบบละครที่เราเล่นปกติเราก็จะ ดู feedback จาก เวลาที่เราไป แบบเดินข้างนอกอะไรเงี้ยถ้ามีคนทักเราก็แบบอ่าแบบละครเราเป็นที่พูดถึงอยู่นะแล้วก็มีดูใน ไอ จี บ้างที่เขาเข้ามาคอมเมนต์ในโปรไฟล์อะไรเงี้ยก็แค่นั้นแต่ว่าพอได้เข้าสู่โลก X เข้ามานี่คือแบบ โอ้โห คือมันก็มีทั้งคอมเมนต์ที่แบบชื่นชมแล้วก็ติอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าแบบเออถ้าเราอยากไปรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่จะมาพัฒพัฒนาตัวเองมาปรับปรุงตัวเองผมว่า ก็เข้าก็เข้า X ไปไปนั่งคือจริงๆเวลาที่แบบมีข้อติข้ออะไรอย่างเงี้ยผมดูนะแล้วก็รู้สึกเออก็จริงแบบมันมันดีมากสำหรับตัวนักแสดงนะครับ ใช่
อ่ะแล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นแบบว่าตัวละครคุณไปโผล่ในเรื่องไหนในจักรวาลนี้อีกไหมคะ
อืม ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วก็เสียใจเหมือนกันเนี่ย
เออ
คือคือผมว่าเขาคงกลัวว่าแบบ อ่ามันจะเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ถือว่าให้ทุกคนกลับมาดูลออจันทร์อีกรอบดีกว่าเออ
เออ พอไปดูเรื่องเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเรื่องต่อมามา
ครับ
ก็แบบเอ้ยอยากกลับไปดูย้อนดูเรื่องของ
อ่าใช่กลับไปย้อนดูลออจันทร์
เออยังไงก็แต่พอดูเรื่องไหนก็เดี๋ยวอยากกลับมาย้อนดูละออจันทร์อีก
ครับ อยากให้ดู ใช่ใช่เพราะว่าแต่ละเรื่องมันก็จะมีความเชื่อมโยงกัน ใครที่แบบเป็นอาจจะเป็นแฟนคลับพรชีวาหรือดูดับสอนอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบไล่ดูตั้งแต่แรกเลยจะได้แบบเข้าใจว่าเนื้อเรื่องมันต่อกันยังไง
เออ เอออ่ะสมมติถ้าตัวละครเราสามารถไปโผล่เรื่องในเรื่องอื่นๆได้หนึ่งเรื่องอยากไปเรื่องไหนอ่ะ
ครับ เราไม่รู้ว่าของของคู่ภูทะเนศกับลอจันทร์เขาแต่งงานกัน เรื่องไหนอ่ะ
ตอนตอนเรื่องไหนเรื่องสามสี่ห้าไหม
ใช่ นั่นแหละอยากไปโผล่งานแต่งผมอ่ะขอผู้จัดพี่บีไปแล้วอ่ะ
เออ
ผมบอกพี่ผมงานแต่งเพื่อนผมเลยนะ
เออ
เขาบอกอ๋อติดภารกิจที่เวียงภูคำ
โอ้ยต้องตอบว่า
ก็ก็เลยต้องไปทำภารกิจที่เวียงภูคำ
<laughs> ต้องไป เออ
ก็เลยไม่เห็นเลยอ่ะงานแต่งอ่ะอยากไปอ่ะงานแต่งเพื่อน
เออเพื่อนแต่งอีกทีได้ไหม
เออแต่งกันได้ปะวันนี้ติดธุระที่เวียงภูคำ จัดการเรื่องสร้อยอาจารย์จักระอยู่
เออโอ้ยอยากเห็นงานแต่งเพื่อน
ครับ ใช่อยากอยู่งานแต่งเพื่อน
ยังไงอยากเห็นน้อง อยากเห็นเอออะไรนะน้องรักใส่ชุดเจ้าบ่าวอย่างเงี้ยเหรอคะ
อยากอยากเห็นเอออยากเห็นกัฟอยากเห็นจิคือเอาง่ายอยากอยู่กับเพื่อน <laughs> งานแต่งไมกี้ด้วยก็ได้เออไอชื่ออะไรนะครับอ่า
จัดเก้า
จากเอ้ยงานแต่งฉัดเก้าด้วยก็อยากไปเออจริงๆก็อยากไปงานแต่งทุกคนนั่นแหละแต่ว่าติดภารกิจที่เวียงภูคำ
อ่า
ครับ
ภารกิจรัดตัวนิดนึง
ใช่ใช่
เออ
ครับ
เมื่อกี้มาพูดถึง พอเรื่องเนี้ยมันความที่แบบนักแสดงหลายๆคนเนาะมันเกิดเหตุการณ์อะไรเรื่องพงเรื่องผี
อ๋อ
ที่สนั่นโซเชียลกันอยู่
อ๋อก็คือน้องไมกี้อ่ะ
เออ
เขาได้สร้างจริงๆไม
เออยังนะเขาเป็นน้องอยู่เนาะตอนนี้ที่เขาสร้างวลีวีรกรรมไว้กับเราแล้ว
น้องน้องเขา ถึงเขาก็ยังเป็นน้องรักของผมเสมอแหละแต่น้องไมกี้เนี่ยจริงๆเขามีหลายวีรกรรมมากถ้าไปไล่ดูอ่ะแต่ว่าวีรกรรมที่เขาทำเชื่อไหมว่าผมอ่ะ
อ่า เออ
รู้ ทีหลังคนอื่นด้วยนะแบบ
อืม
คือคนบอกว่าเออไปไปไปดูสิในในเอ็กเขาแบบ พูดถึงอะไรเงี้ยผมก็เลยไปดูทุกคนรู้หมดแล้วทุกคนบอกว่าเออสมิธรู้ยังผมเข้าไปอ่าน อ๋อคือ โอ้โหต้องลุกขึ้นเลย
เหตุการณ์อะไร
คืออย่างนี้แบบสมมติว่าไมกี้มีถ่ายลออจันทร์ใช่ไหมครับผมก็จะนอนกับน้องเพราะว่าเราก็อยู่บ้านเดียวกับน้อง
อ่า
อืมซึ่งแบบ เราก็กลัวน้องจะเหงาด้วยความเป็นห่วงไงก็ก็นอนด้วยกันทุกทุกคืนนั่นแหละเวลาที่น้องมีถ่ายแล้วมีอยู่คืนหนึ่งซึ่งผมไม่เอะใจเลย น้องบอกว่าเออวันนี้ผมขอเตียงเสริมมาผมอยากให้พี่นอนสบาย ซึ่งผมแบบไม่เชื่อไหมว่าไม่ได้เอะใจแต่แค่รู้สึกว่าเออน้องมันน่ารักเนาะแบบ
เออเรายังอุตส่าห์ชื่นชมเขาในใจด้วยเนาะ
ใช่แบบ เออแบบผมก็บอกเออเดี๋ยวพี่นอนเตียงเสริมก็ได้ไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไรพี่ แต่ทำไมวะทำไมสมิธไม่เอะใจวะปกติน้องมันก็นอนกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นผมก็แบบแค่รู้สึกว่าเออน้องมันน่ารัก แล้วก็ คืนนั้นไม่เจออะไรเลยหลับสบายหลับปุ๋ยหลับดีมาก
อ่า อืม
แล้วผมก็ถามน้องด้วยซ้ำว่าเออแบบเออนอนเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่พี่นอนข้างบนอะสบายมากเลยคือแบบแค่รู้สึกว่า ดีใจจังน้องเสียสละให้พี่อะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันสบายมากเลยนะขอบใจมากที่ให้น้องให้พี่นอนอะ แล้วก็เพิ่งมารู้ตอน ทีหลังทุกคนนี่แหละ
เออ
อืมไม่แต่ไม่เจออะไรครับไม่ไม่ไม่เจออะไรเลยไม่เจออะไรเลย
คนดีผีคุ้มไงคะ
ครับดีแล้วครับวันวันนั้นถ่ายถ่ายเยอะก็เลยเหนื่อย
อืม
อืมแต่ก็ว่าผมก็ว่าไมกี้กับพี่ป๊อปเขาพึมพำพึมพำอะไรกันแล้วจริงๆครับมันมีตะเกียงอยู่หน้าห้องจริงๆแล้วไมกี้ลากผมไปดูพี่เนี่ยตะเกียงผมถูแล้วนะแต่ผมถูกลับแล้วให้มันเข้ากลับมาแล้วพี่ไม่เป็นไร
หรอ
ใช่ ซึ่งผมก็นึกว่ามันพูดเล่นไง
เออ
มันถูจริงๆนะพี่แล้วนึกนึกออกไหมว่าคนปกติที่ไหนเขาเห็นตะเกียงแล้วเขาจะไปถูอ่ะ คือเขาก็คงปล่อยไว้อย่างนั้นเป็น prop ของห้องอ่ะ
เออ
อืมแล้วเขาก็ไปถูแล้วก็เปิดออกมา เพื่ออะไรอ่ะ
แล้วถ้าสมมติเออ
แล้วเราคิดว่าในตะเกียงมันมียักษ์มาหรือว่ามันมีผี
ไม่คิดอะไรเลยเราเราไม่คิดอะไรเลยแบบ
เขาบริสุทธิ์มาก
เราเราเราแค่รู้สึกว่าเออน้องมันตลกดีแค่นั้นเอง
อ่าแล้วเป็นไงความที่เราบริสุทธิ์ใจมากแต่น้องเราดูมี
ก็ ก็ รู้สึกว่าตอนแรกรักน้องมากอะไรเงี้ย
อ๋อตอนแรกเราเออรักแค่ไหนรักแค่ไหนร้อยเปอร์เซ็นต์รักแค่ไหน
ตอนนี้ก็ โอ้รักรักเท่าฟ้า
อ๋อรักเกินร้อย
ใช่
แต่พอความจริงปรากฏ
เอาก็รักเหมือนเดิมแต่นักรักน้อยลงแล้วนะไมกี้รู้ไว้ด้วย
อ่า แต่ถ้า
งอนนี่เขายังไม่ได้มาง้อผมนะ นี่เขายังไม่ได้มาง้อผมแต่รอรอวันงานกีฬาสีให้เขามาง้อกัน
เออแต่ถ้าคืนนั้นเราเจอผีอะความรักที่เราจะมีต่อเขาอะมันจะยังเท่าเดิมเหรอถ้าวันนั้นเราเจออะ
อืม ถ้าเจอถ้าเอาจริงๆถ้าผมเจอผมจะไม่พูด
อ่าอ่า
คือผมไม่ผมแบบ ไม่ไม่ค่อยพูดอะไรแบบเนี้ย
ไม่พูดให้เขากลัวใช่ไหม
ใช่คือจะจะเก็บเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็
เออยังก็ยังเป็นคนดีอยู่อ่ะ เออ
คือไม่รู้จะบอกเพราะทำไมเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องมีนอนอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็เก็บเก็บไว้เนี่ยแหละแล้วค่อยแบบอยากเล่าตอนไหนก็เล่าอะไรเงี้ย
เออดูดิไมกี้พี่เขาเป็นคนดีมากเลยนะ
ไมกี้นะแต่เอาจริงน้องมัน น้องมันน่ารักครับน้องน้องมันแบบ ชอบแกล้งอย่างนี้แหละ
เออ
คือคือถ้ามองมองว่ามองว่าเป็นการแกล้งก็ได้แหละผมว่าคือผมส่วนตัวเอาจริงๆนะไม่โกรธมันหรอก
เออ
มองว่ามันเป็นความน่ารักของไมกี้ครับ
เขาเขาก็ไม่เล่าเพราะว่าถ้าเขาเล่าเขาก็กลัวว่าคนจะกลัวด้วยไงอ่ะอันนี้เขามีข้อดี
ก็อ่าใช่ไมกี้ก็คงกลัวผมกลัวนั่นแหละอืมแต่
อ่ะสรุปไม่เจอเนาะตรงนี้ว่าไม่
ไม่เจอไม่เจอนอนหลับสบาย
เออ
ถ้าใครที่แวะไปเจอที่นั่นก็ไปได้หลับสบาย
เออ
เอออย่าไปคิดมาก
เออไปกี้อาจจะคิดมากก็ได้
ใช่ใช่ไอ้ไมกี้มัน พูดไปเรื่อยครับมันเป็นเด็กที่พูดไปเรื่อยพูดไม่หยุด
เออ
พูดแบบเรื่อยไปเรื่อยไปเปื่อยเพราะฉะนั้นก็อย่าถือสาน้องเลย
เออ อืม
เพราะน้องเป็นคนแบบนี้แหละ
แบบ non-stop เลยเหรอ
คือถ้าไม่มีอะไรหยุดก็ต้องคุยไปเรื่อยๆครับ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องเขามาใหม่ๆมาเข้ากองลออจันทร์ใหม่ๆแล้วก็ น้องเขาก็มาคุยกับผมว่าแบบเหมือนตอนนั้นยังเก็บเก็บไว้อยู่เขาเรียกว่าไม่เปิดเผยธาตุแท้ก็น้องเขาก็จะมาอยู่กับผมนี่แหละเพราะว่าผมสนิทกับน้องอะไรเงี้ยแต่ว่าในกองลออจันทร์ยังไม่ค่อยรู้จักใคร ก็มาคุยผมคุยไปเรื่อยไปเปื่อยวันนั้นเอ่อมีถ่ายตอนเช้าแล้วอีกทีตอนเย็นก็คือตั้งแต่เช้าถึงเย็นน่ะผมไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะผมต้องอยู่กับมันน่ะ คือกินข้าวมันก็ตามไปคุยด้วยแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นผมมีเรื่องอะไรคุยกับมันเยอะแยะ
เออ
ใช่แต่ นั่นแหละคือถ้าใครถ้าถ้าใครเหงาอะไรเงี้ยพกไมกี้ไปด้วย
อ๋อ
คุณจะไม่เหงาอีกต่อไป แต่ระวังจะเหนื่อย <laughs> จะเหนื่อยแทน
เออขึ้นแท่นน้องรักเทียบเท่าคุณกัฟคณาวุฒิไหมคะตอนเนี้ย
ครับ กราฟเป็นกราฟกราฟเท่ากัน
อ๋อเอาเท่ากัน
กราฟเท่ากันกราฟเท่ากัน ใช้คำว่าไมกี้เป็นน้องรักของคนในกองแล้วกันเป็นน้องรักทั้งกราฟทั้งจีน่าทั้งผมอะไรเงี้ยไมกี้ไมกี้น่ารักครับ
อ่า อ่า ช่วยกันเลี้ยงน้องมา
ช่วยกันเลี้ยงน้องจริงๆนะ คือปกติปกติเอ่อคนอื่นจะต้องมาแบบมาดูแลอย่างกัฟมันก็จะมีมุมแบบ เด๋อๆของมันจีน่าก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไมกี้มาทุกคนดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย
เออ
ทุกคนดูพอพอไมกี้มาทุกคนเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีสีสันให้กับกองอะเป็น color ให้กับกอง
แต่เขาบอกว่า ไมกี้บวกจีน่าก็คือ
โอ้โห
สุดๆหาคำบรรยายไม่ได้
โอ้โหเนี่ยผม ผมเนี่ยงานงานกีฬาสีที่จะถึงเนี่ยผมก็ยังเป็นห่วงเหมือนกันนะ
อ่าอ่า ห่วงใครห่วงใคร
ว่าแบบ อ่ะอันดับแรกผมห่วงผมห่วงพี่
ห่วงตัวเองไหม
ผมเกินคำนั้นไปแล้วคือมันหายห่วงไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่า ไม่ต้องห่วงแล้ว ผมห่วงพิธีกรเนี่ยแหละ กลัวพิธีกรจะจะแบบไม่ได้พูดอ่ะ หรือไม่ก็แย่งพูดไม่ทัน
เออ
และถ้ายิ่งให้อยู่ด้วยกันอื้อหือ ไม่มีอะไรฉุดเขาอยู่สองคนเนี้ย
เออ เออ
อยากคือเอาจริงๆอยากเห็นเขาเล่นละครด้วยกันเหมือนกันนะ <laughs> ว่าว่าละครเรื่องนี้มันจะไปสุดที่ไหน
เนาะ เออสมมติเขาเล่นเป็นพี่น้องกันแล้วก็ยืนนั่งเถียงกันตลอดเวลาน่าจะมันเนาะ
โอ้โห สงสารผู้จัดสงสารผู้กำกับมากถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
ให้ป้าแจ๋วเป็นผู้กำกับ
โอ้โห โอ้ยตายแล้ว โอ้นั่นลูกรักมาจากทั้งคู่เลยนะ
เออเอออ่ะแล้วก็เป็นความสนุกเนาะ
ครับ ใช่สนุกสนุก
อ่ะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเลยละกันจะได้เห็นคุณใน part นักร้อง
อ่าใช่
เออ อะไรไงคะ
ก็เป็นเป็น part ที่ที่โอเคมีอาจจะมีบางคนที่ที่รู้ว่าผมเล่นดนตรีร้องเพลงอยู่แล้วซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงอะครับก็ก็มีแบบเป็นวงดนตรีมีอะไรอยู่แล้วซึ่งมันก็คืองานที่ผมรักเป็นความฝันผมเลยแหละแล้วก็ มันก็ หลังจากมีเปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยก็ ก็รู้สึกว่ามันมันเป็นก้าวแรกของของผมเหมือนกันนะในในวงการเพลงในในการทำดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเริ่มจากนักแสดงมาก่อนแล้วก็พอเข้ามาสู่ เหมือนแบบ ความฝันของเราก็ดีใจนะครับภูมิใจแล้วก็รออยากให้ทุกคนรอว่าเพลงที่จะปล่อยเป็นแบบไหนนี่แต่ คาดไม่ถึงแน่นอน
เออตอนที่รู้ว่าเขาแบบเอออ่ะมันมีค่ายนี้ขึ้นมานะแล้วเราคือแบบอ่ะเบอร์ที่แบบได้รับเลือกเลยอย่างเงี้ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะไร
อืม ครับ ก็ อืม moment นั้นยังจำได้เลยคุยกับแบบมากอดพ่อแม่เลยนะว่าแบบเออ มันแบบวันนั้นมันมาแล้วนะอะไรเงี้ยแบบมันจุดจุดเริ่มต้นของเรามาแล้วนะพ่อแม่อะไรเงี้ยดีใจดีใจคือตอนนั้นคือแบบ เหมือน เรา เราเรารักในการแสดงด้วยแล้ว เหมือนตอนเด็กเรามีความฝันว่าเราอยากเป็นนักร้อง แล้วก็พอมันได้ถึงจุดที่ได้เริ่มทำเพลงแรกจริงๆขึ้นมามันก็มันก็แบบตื่นเต้นพูดไม่ถูกเหมือนกัน ครับ
อยากรู้อันนี้ได้อัดเพลงมาแล้วเนาะ
อ่ายังไม่ได้อัดยังไม่ได้อัด
อ๋อยังไม่ได้อัด
หมายถึงว่าเพลงใหม่ป่ะครับหรือว่า
เพลงเพลงใหม่ที่เตรียมในฐานะแบบ
ที่ วันวันจริงป่ะหรือว่าอ๋อหมายถึงว่าเพลงที่กำลังจะ
ใช่ในฐานะนักแสดงอันนี้คือยัง
กำตอนนี้ ตอนนี้เขียนเพลงอยู่อยู่ใน process ด้านเขียนอยู่เพราะว่า เอาจริงๆ เพลงมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงไม่ไม่เชิงว่าซับซ้อนแต่ว่ามันไม่ใช่เพลง ภาษากลาง
อ่า
ใช
ไม่ใช่ภาษากลาง
่ ไม่ใช่ภาษากลาง
เออ
นี่มี นี่อุบไว้ก่อนดีกว่าโหอยากพูดมาก
เอ้ยอันนี้คือแบบคือเราทำเราคือแบบตั้งใจที่จะทำเองทั้งเขียนเองอะไร
ใช่ครับ คือโอเคมันเป็นแนวหมอลำครับ ซึ่งแรงบันดาลใจมันมาจากที่ผมเล่นละครเรื่องผู้บ่าวไส้หลาขาซิ่งซึ่งมันเป็นละครอีสาน แล้ว เขาเหมือนผู้กำกับเขาเอาเพลงหมอลำมาเปิด มาเปิดให้เราเต้นอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยแบบ หมอลำจริงๆคือคือปกติเราก็จะแบบไม่ได้ฟังหมอลำอยู่แล้วเพราะเราฟังไม่เข้าใจอ่ะแต่พอเรามาฟังจริงเฮ้ยทำไมมันสนุกวะแบบ ถึงฟังไม่รู้เรื่องแต่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นนะคือเต้นหมดเลยเต้นหมอลำหมดเลยเราก็เลยแบบ เหมือนหลุดเข้าไปในโลกหมอลำแล้วเราก็เออเราอยากทำเพลงหมอลำเพราะว่า อ่าเราอ่ะชอบดนตรีบลูส์ซึ่งดนตรีบลูอ่ะมันเป็น pentatonic เหมือนกับหมอลำใช่ครับมันมันมีความคล้ายกับหมอลำเราก็เลยอยากเอาดนตรีบลูที่เราชอบกับหมอลำมารวมกัน แบบอาจจะมีแบบภาษาอังกฤษบ้างหรือภาษาอีสานบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออเนี่ยมันอาจจะเป็นเวเวของเราก็ได้นะอะไรเงี้ย
แต่การเราพูดภาษาอีสานได้ไหม
ครับ พูดได้ครับพูดได้พูดได้
นอกจากพูดได้ด้วย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ด้วย
เล่นละครอีสานแต่ว่าว่าว่าอีสานได้ครับ
แค่ เอ้ยสำเนียงก็ได้เลย
แม่นแม่นว่าอีสานได้เพราะว่าเพราะว่ามันมีไทยหกเดือนครับแล้วก็เป็นเป็นถ่ายเป็นเป็นอีสานบึงกาฬ
อ่า อืม
ก็อาจจะมีแบบผิดบ้างถูกบ้าง
แต่มันก็คือการพูดไปตามบทอะแต่การที่เราจะมาเขียนเพลงให้มันเป็นหมอลำอะอันนั้นน่ะมันจะต้องไปศึกษาขนาดไหนอะก็งงเหมือนกันนะ
อ๋อ ก็ ถ้าถ้าเป็นภาษาหมอลำอ่ะมันจะ มันจะมีคำศัพท์ที่ค่อนข้างลึกเราก็จะมีแบบคนเขียนเพลงคอยช่วยแต่ว่ามันก็จะมีบางคำที่เราอยากอยากได้คำนี้เพราะว่าแบบ อ่าอีสานก็จะมีอีสานกลางใช่ไหมครับอีสานที่คนอีสานก็จะเข้าใจบางบางคำคนกรุงเทพก็เข้าใจซึ่งเราก็อยากเน้นคำพวกนั้นมากกว่าเพราะบางทีแบบถ้าเอาคำศัพท์ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะฟังยากไปหน่อย เราก็เหมือนแบบหา balance ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นหมอลำแบบเศร้าโศก หมอลำแบบว่าโจโจ
โอ้โห
มาเลยอย่างนี้เหรอ
โจ๊ะเลยเป็นหมอลำโจ๊ะเลยครับเป็นเป็นหมอลำที่
เออ
ที่ อ่าผสมความเป็นดนตรีสากลเข้าไปด้วย ใช่คือคือ
มันเหมือน
ฟังไม่ยากฟังไม่ยากแล้วก็ผมคิดว่าผมอยากเปิดโลกให้
อ่า
ให้คนหลายๆคนที่ไม่เคยฟังหมอลำอะมาลองฟังด้วยจริงๆกลุ่มหมอลำอะมันใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าแต่ว่าบางคนอาจ คือเขาเรียกว่าอะไรอะคนคนภาคกลางส่วนใหญ่ก็อาจจะยังไม่เคยฟัง แต่ถ้าได้ลองฟังคุณจะตกหลุมรักหมอลำเลยอ่ะมันคือผมว่ามันคือเอกลักษณ์ของไทยที่ที่ทั่วโลกไม่สามารถเลียนแบบได้อ่ะมันมีมันมีเอกลักษณ์ของมันผมก็เลยอยากอยากเอาจุดเนี้ยมาเป็นแบบ มาเป็นเหมือน ไม่เชิงว่ามามาเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ นำเสนอให้กับ ต่างประเทศด้วยทั้งแบบ คนเอาคนไทยก่อนเนี่ยแหละเอาเอาแบบให้ให้เขาเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วหมอลำมันแบบ มันม่วนนะมันสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ว่าต้องมีคนหมอลำจริงๆมา featuring หรือเปล่าอุ๊ย
อันโอ้โหเหมือนรู้พูดเหมือนรู้เลย ก็
มันต้องมีหรือเปล่า
ต้องมีต้องมีก็มีมีคนหนึ่ง
เออ
แต่ว่าอุบไว้ก่อนเป็นคนที่
อ่ะอุบไว้ก่อนเออ
ทุกคนเคยฟังเพลงเขาแน่นอน
เออ
คนนี้เป็นหมอลำขนาดแท้เพราะตอนผมคุยกับเขานะเขาพูดภาษากลางไม่ได้เลย
อุ๊ยจริง
คือคือขนาดภาษาอีสานยังเป็นอีสานที่แบบ คำศัพท์ลึกอะครับคือผมแบบพอฟังอีสานได้ แต่พอแบบผมแบบไปคุยกับอีสานกับเขาอะ ผมก็ไม่เข้าใจเขาแบบเหมือนเขา เขาเป็นอีสานที่แบบลึกเข้าไปอีกอ่ะผมก็เลยแบบโห คนนี้แหละที่เราตามหาคือเราเราอยากเราอยากได้ความเป็นวัฒนธรรมความเป็น culture จากเขาเนี่ยแหละ
โอ้ยเซอร์ไพรส์จริงอ่ะไม่คิดจริงๆว่าสมิธจะเป็นคือคิดภาพเลยคิดภาพแบบสมิธต้องแบบว่า
ครับ ใช่ไหมใช่ไหม อ่าเท่ๆคูลๆล็อกๆใช่ไหมอ่าอาจจะเป็น
มาล็อกไหมเท่ๆไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผสมผสานต้องต้องรอรอดูรอดู
เออ เต้นแบบสุดๆแล้วนะตอนนี้เนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมันมันเป็นสิ่งที่ที่ฝันมานานนะครับ แล้วก็เหมือนเราเจอ เจอสิ่งที่แบบ เราคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าเราไปจะไปเจอหมอลำอ่ะเพราะว่าเพราะจริงๆชอบเพลงสากลมากชอบเพลงบลูชอบแจ๊สมากแล้วแบบใครจะไปคิดว่าแบบหมอลำกับบลูอ่ะมันคือสิ่งเดียวกัน
อืม
แบบโอ้ my god โอ้โหอยากให้ดูว่าจริงๆครับ
อ่ะ
โอเค
สำหรับครั้งนี้เราคาดหวังยังไงบ้างเพราะด้วยความมันเป็นความฝันที่เราก็ยังรอมานานรออะไรหลายๆอย่างเงี้ยคาดหวังกับ
ครับ
part นี้ยังไงบ้าง
ก็ คาดหวังไหมเราเราก็หวังนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอมันเป็น part ดนตรี part เพลงครับเราปล่อยจอยมากๆเราเราทำด้วย passion ความสุขความรักในดนตรีเราก็เลย happy ในทุกกระบวนการเลยแล้วก็อยากให้คุณ รอดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรปล่อยปล่อยจอยสบายๆแล้วคุณจะ สนุกกับมันแน่นอน
เออ
ครับ
เนาะฝากไว้จะมี stage name ไหมหรือว่าก็คือสมิธเลย stage name แบบอะไรที่แบบหรอ
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะโอ้ยคืออะไร stage name อ่ะ
แบบเหมือนอ่ะ เอ เค เอ แบบว่าแบบเออที่อ่ะปกติเราอาจจะเป็นสมิธ
อ๋อ อ่า
แต่ว่า เอเค เวลาที่เป็นศิลปินอาจจะเป็นอีกใช้ชื่อหนึ่งอะไรเงี้ยจะมีอย่างนี้ป่ะ
ก็ อ๋อ น่าจะก็เอาสมิธสมิธภาสวิทนี่แหละ เพราะว่าชื่อพ่อแม่ตั้งให้
อ่า
<laughs> โอเคครับสมิธภาสวิทนี่แหละครับ
นะ โอเค
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับก็ฝากสมิธภาสวิทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเด้อ แล้วก็ซิมีเพลงปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับก็ฝากด้วยนะครับ